สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับคุณชายโอ๊ต Vlog Live Channel นะครับกับว่าไปเรื่อยพอดแคสต์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพบกันนะครับในหัวข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมแห่งความรัก นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะประสบพบเจอนะครับบางคนก็พบกับความรักที่สวยงามในขณะที่บางคนก็ประสบพบเจอกับความทุกข์ยากยากเข็ญในความรัก ก็แล้วแต่นะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรม วันนี้เองโอ๊ตจะมาแบ่งปันนะครับและพูดถึงวิบากกรรมแห่งความรัก ว่า มีวิบากกรรมใดบ้างที่เข้ามาในชีวิตของเราทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้หรือบางคนเนี่ย เกิดการเจ็บปวดทรมานใจจากการที่รักใครข้างเดียว นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวรวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาและแนวทางแห่งการทำบุญที่เป็นเคล็ดวิธีที่น่าจะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับใครหลายๆคนครับ มาเริ่มกันที่คนที่เจ็บปวดทรมานใจจากการรักเขาข้างเดียวสาเหตุของกรรมนี้นะครับในอดีตชาติแล้วเคยแอบเคียดแค้นพยาบาทหรือลบหลู่ผู้ที่เราแอบรักในชาตินี้ จากกรรมที่เราได้ทำร้ายคนผู้นั้นในทางใจโดยที่ผู้นั้นไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยชาตินี้จึงส่งผลทำให้เราเจ็บปวดทรมานใจข้างเดียว โดยคนผู้นั้นก็ยังคงไม่รู้เรื่องไม่รับรู้อะไรเลยทั้งชาตินี้และชาติหน้า ซึ่งใครก็ตามที่พบเจอวิบากกรรมการเจ็บปวดทรมานใจจากการรักเขาข้างเดียวเนี้ย มีวิธีการบรรเทากรรมหรือลดกรรม หรือแก้กรรมนั้นกรรมชนิดนี้มันแก้ได้ไม่ยากครับหากเรารู้ตัวว่ามันเป็นผลจากการกระทำของเราที่เราเนี่ยเคยคิดไม่ดีต่อเขาทำให้เราเนี่ยเสียใจ นะครับทำให้เราใจเสียว่าความรักที่เรามีให้เขาเนี่ยเป็นเพียงกรรมเก่า หลังจากนั้นให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานขออภัยขออโหสิกรรมจากเขาเสียแล้วให้หมั่นทำบุญอธิษฐานจิต พร้อมทั้งแผ่เมตตาส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเมื่อเราเจอเขาก็ทำตัวเป็นปกติเสีย กรรมชนิดนี้เกิดขึ้นจากใจเราและก็พยายามทำให้จบลงที่ ใจเราเสีย สำหรับใครที่ขาดเสน่ห์ไม่มีคนมาสนใจหรือมารัก ซึ่งสาเหตุของ ความรักประเภทนี้นะครับเกิดมาจากกรรมในอดีตชาติ หรืออาจเป็นกรรมที่ทำในชาติปัจจุบันคือไม่เคยชอบผู้ใดเจอใครก็คิดในแง่อคติไปหมด ชอบคิดร้ายต่อผู้อื่นและมีนิสัยไม่เป็นมิตรเป็นคนที่ชอบพูดจาให้ร้ายผู้อื่น ซึ่งใครก็ตามที่รู้สึกแบบนี้ไม่มีคนมาสนใจหรือไม่มีคนมารัก วิธีลดกรรมหรือวิธีแก้กรรม หรือบรรเทากรรมลงได้ หากชาติปัจจุบันไม่มีนิสัยดังกล่าวแล้ว แสดงว่าเป็นกรรมในอดีตชาติที่ทำให้ไม่มีใครรักใครชอบ เวลานึกจะรักผู้ใดก็ตาม ไม่มีใครรักตอบ ให้หมั่นทำบุญไหว้พระทุกวัน เพื่อทำให้จิตใจผ่องใส ไม่คิดร้ายต่อผู้ใด ให้ถวายทาน เช่น ใส่บาตร หรือถวายสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์ เท่าที่เราจะทำได้ แต่ให้เน้นอธิษฐานจิตแผ่เมตตา แผ่ความหวังดีต่อผู้อื่น และให้ความพยายามทำดี และเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการคิดดี พูดดี ทำดี อย่าไปนึกถึงผู้อื่นในแง่ร้าย แต่ถ้าหากเจอคนเลวนิสัยไม่ดีจริง ก็พยายามหลีกห่างเสีย เพื่อเป็นการระงับกรรมเวรที่จะเกิดขึ้น ส่วนสำหรับใครที่สูญเสียคนที่เรารักแบบจากกันไปตลอดกาล เพราะเขาเสียชีวิต สาเหตุของกรรมเกิดมาจากในอดีตชาติ คนที่เรารักได้ทำกรรมหนักในการตัดชีวิตผู้อื่น อาจจะเป็นการฆ่าคนหรือสัตว์ประเภทต่างๆ อาจเป็นบาปที่เกิดจากการฆ่าคนหรือสัตว์ที่รัก ทำให้สัตว์ที่รักหรือคนนั้นแยกจากกัน ส่วนเรานั้นอาจเป็นผู้สมคบร่วมคิด เราอาจไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆ่าชีวิตคนหรือสัตว์นั้นๆ แต่คนที่เรารักอาจเป็นผู้ลงมือกระทำ ซึ่งเราเป็นผู้รู้เห็นเป็นใจด้วยในทุกขั้นตอน ดังนั้นเมื่อคนที่เรารักได้ตายไปในชาตินี้ เราจึงต้องรับกรรมโดยความโศกเศร้า ทนทุกข์ทรมานใจ เพราะการจากไปของคนที่เรารักมาก วิธีลดกรรมหรือบรรเทากรรมจากการสูญเสียคนที่เรารักแบบที่เขาเสียชีวิตไป เราต้องหมั่นทำบุญโดยการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนนำไปฆ่า เช่น ปลา ไก่ หมู วัว ควาย เป็นต้น วิธีการที่ดีที่สุดในการไถ่ชีวิตสัตว์ก็คือ ไปตลาดที่กำลังจะมีการค้าขายสัตว์ เพื่อนำไปฆ่าและปรุงอาหาร ให้ซื้อสัตว์เหล่านั้นเอาไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้เขาได้มีชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์หรือกินเจ โดยการกำหนดระยะเวลาตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป จนถึงตลอดชีวิต หากเราทำได้ยาก อาจเริ่มจากการกินเนื้อสัตว์เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น กุ้ง หอย ปลา ไข่ เป็นต้น โดยไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อควาย ซึ่งจะเป็นการลดการเข่นฆ่าสัตว์ที่ต้องเสียชีวิต เพราะนำมาเป็นอาหารของเราได้อย่างมากมาย และเราสามารถอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารัก ผู้ที่ได้จากไป รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหมด หลังจากได้ทำบุญต่างๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร การบริจาคทานต่างๆ เป็นต้น สำหรับคนที่อาภัพรัก อาภัพคู่ ไร้คู่ครอง อันเนื่องมาจากสาเหตุของกรรมในอดีตที่เคยผิดลูกผิดเมียเขาในอดีตชาติ หรือทำให้ผู้อื่นไร้คู่ครอง โดยอาจไปแย่งคนรักของผู้อื่นมาโดยไม่ถูกต้องชอบธรรม อาจเคยเป็นเมียน้อยเมียเก็บ จนทำให้ครอบครัวของผู้อื่นต้องทุกข์ระทม วิธีการบรรเทากรรมหรือลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ถือศีลแปดที่บริสุทธิ์ งดกิจกรรมทางกาม หรือบวชพระบวชพราหมณ์ บวชชี หรือร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานให้คู่รัก มีความสมหวังในรัก และเวลาถวายทานสิ่งใดก็ตาม ให้เน้นถวายเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นเทียนคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ แจกันคู่ ผ้าไตรคู่ เครื่องไทยทานคู่ เป็นต้น มาถึงเรื่องราวของผู้ที่ได้คู่ครองที่เลวร้าย บางคนเนี่ยคบกันแล้วก็มีแต่เรื่องทุกข์เนื้อร้อนใจ อันสาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติที่เคยทุบตี หรือทำร้ายกันมาก่อน อาจเคยสมคบทำเรื่องเลวร้ายมาด้วยกัน ในกรณีของเวรกรรมที่เป็นความแค้นต่อกัน อาจเคยข่มขืน หรือฆ่าเขา หรืออีกกรณีอาจเคยมีเรื่องบาดหมางใจ ทำให้เขาผูกใจพยาบาท โดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้ คู่ครองชนิดนี้แรกๆอาจจะดี อาจจะส่อแววร้ายตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่ยังไงเสียจะทำร้ายหรือทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะอาจไม่ใช่คู่แท้หรือคู่บุญ แต่อาจเป็นคู่แค้น หรืออาจเป็นคู่กรรม วิธีการลดกรรมหรือบรรเทากรรม หากเป็นคู่กรรมนั้น เป็นเพราะมีบาปกรรมมาก คู่ครองของเราจึงจะต้องออกมาในลักษณะนี้ ให้หมั่นชักชวนกันไปทำบุญร่วมกัน พยายามทำดีกับเขาให้มาก แผ่เมตตา และอธิษฐานจิตให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข และกลับตัวกลับใจได้ โดยให้หมั่นทำบ่อยๆ แต่หากเป็นคู่แค้นเหมือนที่พระพุทธองค์เจอกับพระเทวทัต หากรู้ตัวให้จงรีบหนีออกห่าง เพราะคู่แค้นจะไม่เหมือนคู่กรรม คู่แค้นจะจองเวรเอาเรื่องอย่างเดียว หากเพียงเบาบางก็ทำร้ายจนหมดเวรต่อกัน แต่หากหนักๆมาก อาจฆ่าเราถึงตายได้ เราต้องหาทางระงับไม่ให้เกิดการจองเวรกันอีก พยายามวางเฉยถืออดทน ไม่จองเวรกลับ ให้บาปกรรมยุติเสีย เช่น บวชพระหรือบวชชี อาจเป็นชีพราหมณ์ก็ได้ หรือต้องหมั่นทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ หรือถือศีลกินเจก็ได้ หากเคยถูกทำร้ายมาก่อน ให้แผ่เมตตาอโหสิกรรมเสีย สำหรับใครก็ตามที่อยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้คู่ไร้คนเหลียวแลจริงๆสาเหตุของวิบากกรรมนี้เกิดจากที่เราเคยจับสัตว์ขังจับคนมากักขังหรือยุยงทำให้ผู้อื่นเกลียดชังกันแตกแยกกันในอดีตชาติโกงผู้อื่นทำให้เขาหมดที่พึ่งกลายเป็นคนอนาถาไม่มีที่ไป ซึ่งวิธีการลดกรรมหรือบรรเทากรรมนี้ทำบุญปล่อยสัตว์ต่างๆให้เป็นอิสระหรือให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถาสัตว์อนาถาและผู้ที่ไร้คนเหลียวแลการบริจาคเงินเพื่อสัตว์เด็กคนผู้หิวโหยและผู้ถูกทิ้งขว้างจะช่วยเติมไฟให้แก่จิตใจของบรรดาผู้ยากไร้และทำให้เรามีความสุขใจและอบอุ่นใจในปัจจุบันด้วย บุญชนิดนี้อาจทำให้ผู้หมั่นสร้างบุญกุศลนี้มีคู่ในปัจจุบันชาติได้ขึ้นอยู่กับกำลังบาปบุญจากชาติที่ผ่านมาและชาติปัจจุบันหากกำลังบุญมีมากกว่าบาปผู้หมั่นทำย่อมได้คู่สมใจอย่างแน่นอนในปัจจุบันชาตินี้ รูปร่างหน้าตาไม่งดงามทำให้ไม่มีผู้ใดมาชอบมารักสาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติไม่เคยถวายดอกไม้ของหอมหรือของงดงามให้แก่ทางศาสนาหรือผู้ที่ควรถวาย ไม่ว่าจะเป็นผู้มีพระคุณผู้อุปการะพระสงฆ์นักบวชเพื่อนหรือไม่รักษาความสะอาดชอบความสกปรกรกรุงรังทำให้ชีวิตปราศจากสิ่งสวยงามชอบอยู่ความอัปลักษณ์และความสกปรกวิธีลดกรรมและบรรเทากรรมประเภทนี้การแก้กรรมในยุคปัจจุบันนั้นมีอยู่2วิธีคือการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเช่นการออกกำลังกายการควบคุมอาหารใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะช่วยได้และทำศัลยกรรมใบหน้าซึ่งหากทำศัลยกรรมได้ถูกต้องตามกระบวนการก็ไม่น่ากลัวแต่อย่างใดแต่หากมีบาปมาหนุนอาจทำให้การศัลยกรรมผิดพลาดและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการสร้างบุญแต่จะเป็นไปตามกฎของแห่งกรรมที่ว่าด้วยกรรมตามเวลาคือบุญชาตินี้จะไปเปลี่ยนกรรมทำให้เกิดชนกกรรมในชาติหน้าเพราะชาตินี้ใบหน้าถูกกรรมทำให้เกิดหลอมจนคงรูปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ยกเว้นใช้วิธีแรกคือศัลยกรรมซึ่งเป็นการผิดธรรมชาติผู้ทำต้องสามารถรับกรรมไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจากการเปลี่ยนหน้าตนเองไปในทางวิทยาศาสตร์ให้ได้หากไม่ต้องการศัลยกรรม ให้ใช้วิธีลดกรรมหรือสร้างบุญใหม่เพื่อชาติหน้าด้วยไม่ว่าจะเป็นการถวายพวงมาลัยดอกไม้สดดอกไม้หอมของสวยงาม และมีประโยชน์ให้แก่ศาสนาหรือเวลาจะเอาของไปให้ใครก็เอาของดีๆสวยงามให้เขาไปทำบุญบริจาคเลือดบริจาคดวงตาหรืออวัยวะร่างกายให้แก่โรงพยาบาล มาถึงวิบากกรรมของคนที่ได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บเขา สาเหตุของกรรมนี้เกิดจากในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ต้องเคยทำผิดศีลข้อ 3 นั่นคือการเสพกาม ผู้มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือประพฤติผิดทางกาม ไม่ว่าจะเป็นมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูกเมีย หรือสามีของผู้อื่นโดยที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องมีความร้าวรานเจ็บปวดหรือแตกแยกไม่เช่นนั้น ทางเราต้องมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเราทำผิดต่อคู่รักต่อตนเอง เขามาก่อน อาจเคยข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยเขาไม่ยินยอมหรือในอดีตชาติ เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมากี่ชาติ ก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งถ้าคู่ที่เราอธิษฐานร่วมไว้นั้น มีกรรมร่วมกันกับผู้อื่นมากกว่า หรือก่อนที่เราจะเข้าไปในชีวิตเขา เราเข้าไปภายหลังย่อมกลายเป็นเมียน้อยเมียเก็บ หรือได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม คือหากมีสติก็สามารถหยุดบาปปัจจุบันไว้ได้ พยายามหนีห่างออกมาจากสภาพที่เป็นอยู่เสีย ส่วนวิธีสร้างบุญคือ ร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยเหลืองานแต่งงาน หรือถวายทานเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นถวายธงคู่ รูปคู่ ธูปคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ เครื่องไทยทานคู่และทุกครั้งที่ทำบุญควรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยมีบาปกรรมต่อกัน และขออโหสิกรรมเสีย การทำบุญทุกชนิด และการอธิษฐานจิต ขอให้เขาไปดีมีความสุข และขอให้ตัดขาดจากกันไปเลย ช่วยบรรเทากรรมตรงนี้ได้ ส่วนวิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือ การถือพรหมจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลแปด บวชชี หรือชีพราหมณ์ หากเป็นผู้ชายก็สามารถบวชพระได้ อาจกำหนดเวลาที่ถือศีลและบวชไว้ที่ 8 วัน 20 วัน 2 เดือน หรือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคล สำหรับใครที่จิตใจไม่สงบ มักฟุ้งซ่านร้อนรนเป็นทุกข์เพราะความรัก ซึ่งสาเหตุของกรรมมักมาจากบาปทางใจ ไม่ว่าจะเป็นเคยริษยาผู้อื่น แค้นเคืองผูกพยาบาทโกรธโมโหลบหลู่ผู้อื่น โดยที่เขาไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรเลย กรรมชนิดนี้คล้ายกรรมที่รักเขาข้างเดียวและเป็นทุกข์ แต่กรรมชนิดนี้จะมีเหตุมาจากกรรมทางใจชนิดอื่นด้วย และเจ้ากรรมนายเวรของเราอาจมีหลายคน อาจมีทั้งที่เสียชีวิตไปแล้ว และยังมีชีวิตอยู่ บาปจากกรรมนี้จะทำให้ใจสับสนคล้ายไร้จุดยืน ไม่มีสมาธิ มักกังวลเรื่อยเปื่อย ซึ่งวิธีลดกรรมหรือบรรเทากรรม เราควรทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน หรือทานทุกชนิด อาจมีการไถ่ชีวิตสัตว์ทุกชนิด และให้เน้นนั่งสมาธิสวดมนต์ อาจจะสวดบนคาถาพระชินบัญชร และแผ่เมตตา อธิษฐานจิตให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ และอธิษฐานจิตตัดความทุกข์ทางใจของเราเอง อาจอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ผู้มีเรื่องกับเราอยู่ดีมีสุข ไม่มารบกวนเราทางใจอีก และให้เน้นการปล่อยวางทางใจ สามารถนั่งสมาธิได้ ทั้งแนวสมถะและวิปัสสนา ควรหาคู่มือสมถะและวิปัสสนาเล่มเล็ก มาใช้เพื่อการระงับใจที่ถูกต้อง ในเรื่องของความรักที่เรารู้สึกว่าโง่เขลาเพราะความรัก และถูกคนที่เรารักหลอกลวงอยู่ร่ำไป สาเหตุของวิบากกรรมนี้ ซึ่งในอดีตชาติเคยดูถูกความรักและคนที่เขารักเรา และอาจดูถูกผู้ที่เขาเป็นคนดี ผู้ที่หมั่นหาความรู้และประกอบแต่กรรมดี หรืออาจเคยหลอกคนที่เขารักเรา หรือชักชวนคนที่หลอกเราในอดีตชาติ ให้ไปกระทำความผิดด้านความรัก ด้านชู้สาว โดยอาจทำให้คู่กรณีที่กล่าวมามีความเจ็บปวด ทรมานทั้งกายและใจ ส่วนตัวเรานั้นก็ไม่ขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ที่ดีงาม แต่กลับหมกมุ่นอยู่ในเรื่องชู้สาว เรื่องความรักที่มีแต่โทษ ซึ่งวิธีการลดกรรมหรือบรรเทากรรมประเภทนี้ ให้หมั่นทำบุญถือศีล5 ศีล8 ทำทาน โดยเน้นทำบุญด้านหนังสือธรรมะ พิมพ์บทสวดแจก หากอยู่ในช่วงโดนหลอกอย่างหนัก อาจถวายเทียน หลอดไฟฟ้า น้ำดื่ม ถังบรรจุน้ำ เครื่องกรองน้ำให้แก่วัด เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างและความไหลลื่น จะได้เกิดความสบายใจ และเกิดผลในแง่บวกต่อใจในขณะนั้น นอกจากนี้ยังสามารถบำรุงปัญญาโดยการสวดมนต์และทำสมาธิทุกวัน แล้วอธิษฐานจิตขอให้วิบากกรรมของเราหมดไป อธิษฐานขอโทษ ขออโหสิกรรม และแผ่เมตตาให้คนที่หลอกเราให้เขามีความสุข โดยอธิษฐานขอให้เขาอย่าได้หลอกลวงเราอีกเลย เป็นการตัดบาปกรรมที่มีต่อกันให้สิ้นเสีย และมาถึงวิบากกรรมสุดท้ายของความรักในพอดแคสต์นี้ มีคนรักก็จริง แต่เรากลายเป็นคนรับใช้ของคนรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งสาเหตุของวิบากกรรมซึ่งเกิดจากการที่ทั้งคู่เป็นคู่กรรมร่วมกันในอดีตชาติ มีความรักร่วมกันมา และมีใจมุ่งมั่นที่จะเป็นคู่ครองกัน หรืออธิษฐานจิตเป็นคู่กันในชาติต่อๆมา แต่มีบาปร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเคยใช้คนรักของตนเองเหมือนทาส หรือเคยเนรคุณหรือทรยศคนรักของตน หรืออาจเคยติดหนี้บุญคุณคนรักหลายอย่าง แต่บาปตรงนี้อาจไม่หนักมาก จึงยังคงรักกันอยู่ แต่ต้องคอยรับใช้เขาเหมือนเช่นเราคอยใช้งานเขาในอดีตชาติ วิธีลดกรรมหรือบรรเทากรรม พยายามทำบุญต่อทั้งเขาและผู้รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้อง และผู้ใกล้ชิดอย่างจริงใจ และในจำนวนครั้งที่มากครั้ง เพื่อบุญจะได้ผลักดันบาปเก่าให้เคลื่อนห่างออกไป และส่วนที่ชดใช้กรรม หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องมีความอดทน หากเรายังรัก คนรักของเราอยู่ ให้ถือเสียว่าตั้งใจชดใช้บาปกรรมของเรา และตั้งใจสร้างบุญใหม่ขึ้นมาแทรกแซง และนี่คือวิบากกรรมแห่งความรัก 11 อย่าง จากว่าไปเรื่อยพอดแคสต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ